องลีมูโอนักสำรวจสาวฝรังร่งเศสที่เสียชีวิตในหลวงพระบางโดยมูโอได้ออกเดินทางโดยทางเหือจากลอนดอนผ่านมาทาั้งสิงคโปร์แล้วเข้าสุบังกอบแล้วเดินทางไปยังกัมพูชาไปจนทอดสายแดนแถบเวียดนามในระหว่างเดินทางมูโอได้บันทึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมสังคมและธรรมชาติในดินแดนเหล่านี้จนถือขนาดน้ำว่า เป็นผู้เปิดดินแดนอินโดจีนสู่สังคมโลกตะวันตกโดยเฉพาะเมนเป็นผู้ประกาศให้โลกหูจักกับนคอนวัดหรืออังกอวัดปราสาทหินของซาของมูฮานซึ่งกร้านี้เป็นเหมือนตำนานเหลาขานโดยบ่มีไผห้ว่าตั้งอยู่บอนไดมูโอได้เดินหางเข้ามาแล้วโดยการสำรวจแม่น้ำของ จากทางภาคใต้จนทอดหลวงพะบางโดยตั้งใจจะเดินไปตามลำแม่น้ำของจนถึงพมแดนของประเทศจีนและยังได้เข้าเฝ้าเจ้าจันทราชดผู้ปกครองหลวงพะบางในเวลานั้นอีกด้วยและในระหว่างเดินสำรวจป่าไม้ตอนนั้นโมอรเลมบอสบายจากไข่ปลาหรือไข่มาลาเลียเขาจึงต้องการจะกลับเข้าตัวเมืองหลวงพะบางแต่คือกลมการเมืองสั่งห้ามบอให้เข้าไป ในที่สุดมูโอ้ก็ได้เสียชีวิตลงในวันที่10เดือน11ปี1 8 6 1ด้วยอายุเพียง35ปีโดยคุมฟังซพบของมูโอ้ตั้งยูฮิมฟังแขมแม่น้ำขานห่างจากหลวงบางประมาณ6กิโลเมตรหรือเขตบริเวณแก้งหนูนในปัจจุบันและข้อมูลจากการบันทึกของมูโอ้นั้น ได้ถือทรงห้รัฐบาลฝรั่งเป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่เห็นห้ฝรั่งได้เข้ามาลาอาน,นานิคมอยู่ในอินโดจีนก็คือประเทศล้วมีความคิดเห็นแวใดเกี่ยวกับวิดีโอก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเลยและสำหรับใครที่ถือใจวิดีโอก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe รอมทั้งกดปุ่มกระดิ่งข้างๆเพื่อประพาดการอัพโหลดวิดีโอคลิปต่อไป